ครับ สวัสดีครับ วันนี้อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะครับ อ่า ไม่ได้เจอกัน โอ้โห ผมไม่ได้ดูหลายวันเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ่า ตัวนี้ SCB นะครับ ทรงแย่นะ แต่มันอย่างนี้ ลองดูนะครับ เนี่ย ผมว่าแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่น่าสนใจนะ แปดสิบเก้า ประมาณ เก้าสิบ เออ ไม่ได้ เทรดมาหลายวัน แต่จริงๆ คิดว่าจะตั้งไว้นะครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด จริงๆ ก็ไม่ได้หรอก ตรงนี้ได้ไหม ยังไงก็ไม่ถึงนะครับ เก้าสิบสองจุดห้า เออ แต่ผมคิดว่าตอนแรกก็อาจจะตั้ง เก้า เก้าเอ็ด เก้าสอง เพราะอะไรนะครับ โลเก่าอยู่ในนี้ตั้งแต่ เดือนประมาณปีนี้ที่แล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ถามว่าที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยชอบวิเคราะห์เพราะตรงนี้ติ่งเนี่ย แต่ถ้าเราวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ เราต้อง ลืมตัวนี้ไปนะครับ ถือว่ามันเป็นธาตุอากาศไปสำหรับผมนะ ผมก็จะไม่สนใจมัน เพราะตัวนี้มันทำให้กราฟ SCB มันแย่กว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เนี่ยฮะ ดิ่งลงมาตั้งห้าร้อยแปดสิบกว่า เราก็ถือว่าตัวนี้มันไม่มี มันไม่เกิดขึ้นละกัน แต่จริงๆมันจะเป็นตัวถ่วงที่ทำให้ลงมา ผมว่า อ่า อย่างดาวโจนส์อ่ะ โอเคนะครับ มัน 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 มันดีดแรง แต่ผมไม่รู้นะ ระหว่างวันของวันศุกร์พฤหัส วันศุกร์เนี่ย ผมเพิ่งมารู้เนี่ย หลายวันผ่านไปนะครับ ว่ามัน มันลงมาถึงยี่ เกือบยี่สิบจุดเลยอะ ใช่ป่ะครับ เออ แต่ถ้าตอนนั้นอาจจะ ถ้าเราอยู่นะครับ เรา เราอาจจะเล่น สองชั่วโมงอาจจะซื้อได้นะครับ อาจจะนะนั้น มันผ่านไปแล้ว เราไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน ไม่ต้องดู สองชั่วโมงดูวีคไง อืม ถ้ามันลงมาเยอะๆอย่างนั้น คุณดูสังเกตนะครับ พวก อ่า อาร์ เอส ไอ มันจะลงไปต่ำมาก หรือใช้ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ มันจะตัวมันสไปค์ขึ้นไปเลย ไอ้ตัว ดี ไอ ลบอ่ะ จะสูง แล้ว ดี ไอ บวก ดี ไอ บวก ไอ้ตัวตัวล่างไม่ต้องสนใจนะ เราสนใจตัวตัวบนนะครับ ไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนน่ะ เหนือข้างบนไป ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัววัดว่ามันจะเกิดโอ overbought oversold ลองดูแล้วกัน ผมว่า นี่นะครับ ผมว่าน่าจริงๆน่าสนใจนะ แต่ถามว่ามันสวยตรงที่ว่ามันไม่สวยนะ ผมว่ายังไม่จบนะครับ เนี่ยยังมีช่องว่างให้เล่นเยอะ แต่เราเราซื้อเพราะว่า มันน่าสนใจตรงมันใกล้แนวรับแล้ว มันลงมาจนแบบ ผมว่าทุกคนเอื่อมละอานะ นะครับจำได้ไหมที่ผมบอกประจำว่า KBank สวยกว่านะครับ สวยกว่าเยอะเมื่อ กี่เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ KBank เริ่มจะดูไม่ดีแล้วนะ จะลองดูผมว่ารับตรงนี้ถ้าสมมติว่าเด้งขึ้นไปจริงนะครับ ตรงนี้เก้าสิบเก้าหรือร้อย หนึ่งร้อยบาทห้าสิบตังค์เนี่ยประมาณนี้ผมว่า ปิด ผมว่ายากนะที่จะผ่านประมาณร้อยสอง ร้อยหนึ่งเนี่ยครับ ลองดูแล้วกัน มาดู KBank นะครับ KBank เนี่ย ถามว่า เพิ่งลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยแต่มันมันเบรกตรงนี้มาแล้วนะ มันลง ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถ้าเป็นวิธีของเราเราก็จะไม่ยุ่งกับมันนะ เราจะมาผมว่าตรงรับตรงนี้ต้องเอาให้อยู่นะ KBank ร้อยหนึ่งสามหนึ่งนะครับ ถ้าเอาไม่อยู่นะครับ จะเหมือน SCB นะครับ จะเละเทะ ลูดมาหา ไม่รู้แล้วเรียกยังไง คือ เตรียมตอกฝาโลงเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้นะแต่ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเอาอยู่จริงๆก็ ถ้าลงมาไม่แน่นะผมอาจจะซื้อตอนตอนนี้ผมไม่มีแบงค์เลยนะครับ ไม่มีตอนนั้นเพิ่ง ขาย เค ที บี ไปเมื่อ นานมาละสัก จริงๆมันก็ไม่นานนะอาทิตย์ที่แล้วหรือที่ก่อนหน้านั้นแค่นั้นเองนะครับก็แล้วก็แบงก์ก็เล่นๆสั้นๆนะไม่ได้ถืออะไรเยอะแยะไม่ได้ไม่ได้จริงจังแต่ตอนนี้เริ่มกลับมามองนะถ้าเป็นผมผมจะเอา SCB เพราะว่ามันลงมาโอเคอ่ะมันยังไม่อาจจะไม่สุดแต่มัน มันน่าจะ อ่าเขาเรียกอะไร จุดที่จะลงกว่านี้มันจะน้อยกว่านึกออกไหมครับแต่ KBANK เนี่ยตอนนี้โมเมนตัมยังไม่มาถ้ามันลงนะครับ ถ้ามันจะเอาลงจริงๆอ่ะผมว่าจุดนี้ก็เอาไม่อยู่นะหนึ่งสามสองนะครับ อันนี้แต่แต่ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามว่าตัวไหนที่จะลงแรง ผมว่า เอ๊ะไอ้ KBANK ก็ยังยังลงไม่แรงหรอกเพราะมันเป็นเพิ่งเริ่มต้นของการลงนะเพิ่งเริ่มต้นนะฮะแต่ SCB มันลงมาเยอะแล้วมันจะมีจุดต่างกันนะครับ บางทีเนี่ยระวังแผนการเล่นคุณอาจจะซื้อ SCB ถ้ามันเป็นอย่างที่เราคิดนะครับสมมตินะ แล้ว SCB ไปก่อนแล้วพอมันเด้ง แล้วคุณก็รอ KBANK มันลงเยอะๆแล้วคุณก็ซื้อสวิชตัวเดียวในกลุ่มเดียวกันถ้ามันก็พอทำได้นะครับแต่จริงๆตามหลักการทำค่อนข้างจะยากแต่มันก็มีนะลองคุณคุณลองเล่น จี ซี กับ Top อย่างเงี้ยหรือ จี ซี กับสผเนี่ยมันจะค่อนข้างมาตรงกันข้ามถึงแม้มันกลุ่มคล้ายๆกันนะครับคุณซื้อสผคุณขาย จี ซี พวกเขาคุณขายสผคุณก็มาซื้อ จี ซี อย่างเงี้ยนะครับ ให้อย่าให้หลุดตรงนี้นะถ้าถ้า ตรงเนี้ยก็จริงๆอย่าให้หลุดผมมันหลุดไปแล้วอ่ะหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งนะครับจุดห้า วันจันทร์นะครับขอให้เด้งขึ้นไปให้ได้แล้วถ้าวันศุกร์หน้าผมว่าควรจะต้องมากกว่าหนึ่งสี่สี่นะถึงจะโอเคนะครับถ้าตอนนี้ไม่ดี อ่าปตทเนี่ย ลงมาโอ้ถ้าลงวันนี้ มีคนพูดถึงว่าปตททำไม มันลงเยอะผมก็ไม่ไม่ทราบ <laughs> ก็คือมันผมก็ไม่รู้ว่า พื้นฐานเขาเป็นยังไงนะครับแต่มันลงมาก็ตามกราฟอะแต่ถามว่าถ้าคุณดูวีคอย่างเงี้ย มันเป็น bearish ขนาดนั้นมันไม่ใช่นะครับมันยังไม่ใช่เป็นเป็นหมีนะเพียงแต่ว่ามันเป็น sideway down แต่ sideway มันกว้างอ่ะมันปีครึ่งแล้วอ่ะมันก็ทำให้คนเบื่อนึกออกไหมครับมันยังไม่ใช่ลงแบบ เหมือน SCB อะไรอย่างนั้นนะครับมันค่อยๆลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นมันไม่ใช่ลงรวดเดียวอย่างนั้นอย่างเงี้ยโอเคผมว่าถ้าดู week เนี่ย เป็นอะไรที่ น่าสนใจนะถ้ามันไม่หลุดตรงนี้นะสามสิบสองห้าเนี่ย ผมว่า อืมซื้อไว้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เสียหลายอะไรไม่ได้เสียหายนะครับเพราะว่า ไอ้การที่เราจะมาคาดเดาว่ามันจะจบลงที่ไหนอ่ะมันเป็นทางเทคนิคนะฮะแต่ถ้าคุณเล่น วี ไอ อ่ะ ผมว่าตรงเนี้ยหรือประมาณเนี้ยสามเอ็ด สามสิบกว่าต้นๆ คุณอยากจะต้องซื้อไม้หนึ่งไปก่อน คือซื้อไปลองเชิงดูนะถ้าเป็นหลักการของผมอะ ผมซื้อถ้าสมมติผมซื้อตรงนี้นะเส้นนี้นะ เนี่ยประมาณนี้ถ้าผมซื้อตรงนี้นะครับแล้วถ้าผมพลาดมันหล่นลงมาเนี่ย ผมจะขายไม่ขายต้องดูตามสถานการณ์แต่ผมจะไม่ซื้อเพิ่มเด็ดขาดผมจะไม่มีการ เขาเรียกอะไรช้อนช้อนช้อนไม่มีนะครับคุณมีช้อนอะไรคุณก็หักได้ถ้ามันจะลงจริงๆผมจะรอมันเด้งรอมันสุดแล้วผมจะซื้อตรงนั้นเป็นการ ดูจากกราฟเพียวๆนะครับมันบอกไม่ได้จริงๆว่ามันจะเป็นยังไงมีคนชอบถามรู้ได้ไงว่า มันจะลงถึงเท่าไหร่บอกไม่รู้หรอก แต่เวลามันขึ้นมันต้องมีเรารู้ๆแค่นี้นะครับ มันก็จะบอกเองเวลามันลงก็จะไม่มีเราก็เราก็จะหนีมันไปก่อนแต่เวลาขึ้นมันมีเราแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ซื้อได้ต่ำสุดไม่มีทางนะครับคุณอาจจะต้องซื้อแพงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จุดที่มัน confirm มันต้องต้องขึ้นมาพอสมควรเราซื้อเราซื้อตอนพักฐานนะครับ อ่าถ้าถ้าจะให้ขาขึ้นตรงนี้นะครับสามสาม สามห้าสองห้านะปตทนะครับเอาดู True ตัวนี้ผมก็ยัง เออเนี่ยไม่ได้สามวันก็ยังมีอยู่ก็ยังไม่ได้ ขาดทุนอะไรนะครับ ไม่ได้มากมายอะไรผมรอมันเบรกสี่แปดสองนะ เห็นไหมครับเวลาเราเล่น อ่า เราก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้าก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอก ผมเป็นทางเทคนิคถ้าผมอยู่ผมก็เล่นไม่อยู่ก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรสามวันเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าหุ้นตกวันศุกร์ ยี่สิบจุด ไม่ได้เปิดดูนะครับมันรู้ตอน น่าจะเป็นวันเสาร์ด้วยซ้ำไปวันศุกร์ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็ไม่ได้เช็คดูนะฮะแต่ละตัวมันเป็นยังไง แต่อ่า น่าจะตกเซตเกือบตกยี่สิบยังยัง True เนี่ยก็ลงมาเออ True ไม่ได้ไม่ได้ลงนี่ใช่ไหมฮะเด้งลงนิดนึงถือว่าโอเคนะทรงนี้ถ้าผมแนะนำนะถ้าสี่ สี่แปดสองถ้าผ่านไปได้ผมว่าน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 ่าซื้อนะ ก็รอรอรอมันเบรกแต่จริงๆอ่ะถ้ามันสุกมันเบรกไปเราก็ไม่ไม่ได้อยู่เราก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มันก็เป็นการ trade-off ระหว่างเออ อะไรเขาเรียกอะไร การเล่นกับอะไรการ การใช้เวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี่ยเราก็ต้องเลือกเอานะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่ง เอ่อผมจะบอกว่า อย่างคุณไปข้างนอกเนี่ย คุณไม่ต้องไปนั่งเปิดหรอกครับเชื่อผมเถอะมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เปิดปล่อยมันไปเถอะ นะครับอย่างผมเนี่ยไปข้างนอกเนี่ยผมไม่เปิดเลยผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปไม่สนใจผมจะเทรดก็ต่อเมื่อ มีกราฟอยู่ข้างหน้านะครับในมือถือมันใช้ไม่มันใช้ลำบาก หรือไม่เราเราคิดมาแต่บ้านแล้วเราวางแผนว่าจะซื้อราคานี้ราคานี้อันนั้นน่ะใช่แต่ก็ไม่ได้ทำนะ ไม่ไม่ได้ซื้อใช้มือถือซื้อนานมากนะครับสุดท้าย เออนานแหละแต่ที่ครั้งที่บอกที่โทรสุดตัวครั้งสุดท้ายที่ใช้โทรหา marketing ก็ อะไรนะ ดี แท็ก เมื่อผมว่าสี่ปีก่อนแล้วมั้งนะ ถือซื้อตอนนั้นวางแผนมานะครับ โอเคก็ถ้าทะลุสี่แปดสอง สี่แปดสี่ได้ผมว่ายังโอเคนะแต่ถ้า หลุดตรงนี้จริงๆอาจจะต้องหนีก่อนสักนิดนึงอาจจะขายไปช่วงนึงแต่ถ้าหลุดเนี่ยไปเลยนะครับแสดงว่าดิวล่มแน่ๆสี่หนึ่งหกนะครับ เออ ปตทไอ้ BANPU โอ้ BANPU เนี่ยก็เพิ่งเห็นเนี่ยตอนเนี้ย ลงขนาดนี้เลย หนึ่งสองหนึ่งเอาแล้วปิดหนึ่งสอง แสดงว่ามันเปิดเปิดสูงปิดต่ำนะครับกราฟเนี่ยถือว่าถือว่ามีจะมีคนบอกว่ามันเกิดโดจิใช่แต่มันมันมันแดงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะอันนี้ก็ระวังไว้แต่ใน week ยังโอเคอยู่นะผมยังมองเป็น sideway up เล็กๆนะครับ อืมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะที่ที่มีอยู่เนี่ยเราก็อืมสามวันที่ผ่านมาก็มันก็ทรงๆสามวันนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะวันนั้นสุดท้ายอยู่ที่เอ้ยยังเห็นไหมยังดีกว่าตอนนี้เลย ก็ ถ้าทะลุเนี่ยผมว่าเล่นที่สั้นๆได้นะครับ สองจุดเก้า ขึ้นไปข้างบน แต่ถ้าหลุดนี่ไปนะครับ สิบสองบาทไม่อยู่ ดูสามารถ สามารถนี่มีคนถามมานะว่าน่าสนใจไหม อืมดูก็โอเคนะดูวีค ใช้ได้นะ เนี่ย ใช้ได้นะถ้าจะเบรกขึ้นไปนะถ้าหกบาทยี่สิบ สามสิบผมว่าน่า follow buy นะเราเราลองดูรอ volume มันมาแล้วกันผมว่าตอนนี้ยังนะครับ สุดท้ายสุดท้ายก็คือสามห้าสองห้า นะครับหลุดตรงนี้ จริงๆตรงนี้ห้าสี่ห้า ห้าสองห้าเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันผมว่าห้าสองห้าชัวร์กว่าหลุดไปเลยหนี นะครับมาดูเคอรี่เนี่ยตัวนั้นผมเชียร์ตลอดนะทะลุเนี่ยไป คุณต้องอยู่กับมันนะครับต้องมีต้องมีเรานะครับตรงทุกตรงนี้ มาดูสองชั่วโมงนะจะเห็นทีนี้ ถ้าถามว่า มีคน คุยกันว่าถามว่ามันขึ้นเพราะน้ำมันมันลงไหมผมบอกไม่ไม่รู้สิ ก็ผมก็บอกไม่ได้มันเกี่ยวไหมแต่ถ้าคุณคุณลองคิดดูนะตอนมันลงมาเนี่ยน้ำมันมันถูกไหมมันก็ถูกนะ ใช่ไหมครับ ตอนมันลงมานี่ผมไม่แน่ใจนะน้ำมันมันเหลือศูนย์หรือเปล่าตอนสภาไม่ใช่ตอน ตอนอะไรที่มันมีปัญหาเรื่องน้ำมัน future stock มันที่มันเหลือติดลบอ่ะ เออนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ นั่นไม่ไม่น่าใช่นะน่าจะก่อนช่วงนี้นะครับแต่ช่วงนี้มันก็น้ำมันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับก็ลงมาขนาดนี้ถามดู week สวยไหมผมว่าโอเคเลยนะ week เนี่ยตอนนี้มัน break high ตรงนี้มันไปแล้วนะครับ เบรกตรงนี้ไปแล้วผมว่าใช้ได้เลย เป็นว่าจะไปถึงไหนเท่านั้นเองนะครับอาจจะต้องย่อสักหน่อย ถ้ามันจะเป็นรูปนี้ บางคนนะครับเขาทำอย่างนี้นะก็นั่งนับแท่งเลยนะครับ ว่าขึ้นกี่แท่งลงกี่แท่งหรือคุณจะใช้อะไรนะ ไฮกินอาชิอย่างเงี้ยทำก็ได้แต่มันถูกว่ามันมันก็ใช้ได้ดีแต่มัน บางทีมันก็หลอกเราอ่ะเพราะว่าพวกนี้จะไม่เห็นแกป เนี่ยวับนับแท่งเลยนะครับพักฐานลงเมื่อไหร่กี่แท่งขึ้น ถ้าหุ้นตัวเดียวมันจะคล้ายๆกันนะครับลงมาสัมผัสตรงนี้ถ้าเป็นไปได้อาจจะลงมาสัมผัสตรงนี้ยี่สิบสามบาท ยี่สิบบาทน่าสนใจนะแต่ตรงนี้ผมว่าก็ราคานี้ก็น่าสนใจแหละเพียงแต่ว่าแต่ไปกองอยู่ข้างบนนี่ไม่ค่อยชอบนะ หุ้นที่ไปกองอยู่ข้างบนเนี่ย เออมันจะเหมือนก็จะเป็นกองเพื่อลงมาลงมาหาเส้นนี้นะครับอันนี้บอกไม่ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นเป็นอาชีพนะไอตัวเคอรี่เล่นเป็นเฉพาะกิจนะครับเล่นเนี่ยแนวนี้ก็ซื้อไปขายไปซื้อไปขายไปคราวนี้พอมันเบรกเนี่ยเราก็จะไม่ขายแหละเราก็จะรอมันไปแต่ถ้ามันหลุดต่ำตรงนี้ไปเราก็ถือว่า ก็ต้อง cut loss ไปหรือว่าซวยไป มาดู PTG อันนี้มีคนถามมาหลายคนเลยนะครับเมื่อหลายวันก่อนเพิ่งมาต่อวันนี้แล้วกันวันกัน อ่าถามว่าเป็นไงพวกนี้มันเป็นหุ้นการเมืองนะ ผมต้องห่วงครับเจ้าของเขา น่าจะเป็น รัฐมนตรีของภูมิใจไทยใช่ไหมฮะยังไงสมัยหน้าเขาก็ได้เป็น รัฐบาลอยู่แล้วแหละไม่ว่าใครจะเป็นนะฝ่ายทักษิณหรือจะเป็นฝ่ายประยุทธ์จะเป็นนะครับ ยังไงเขาก็เป็นรัฐบาล พวกนี้อาจจะมีผลดีนะก่อนเลือกตั้งเขาอาจจะล่าราคาเพื่อหาเงินไปใช้ ในการหาเสียง นะครับบ้านเราไม่เหมือนที่อื่นนะครับแต่เราก็รู้รู้กันอยู่นะครับ เออแต่อนาคตก็คงดีขึ้นแหละเรื่องการซื้อเสียงอะไรเงี้ย งั้นอนาคตมันก็คงจะซาซาลงไปหรือจะหนักขึ้นถึงพวกนี้ก็ไม่รู้นะ ลองดูแล้วกันตัวนี้ เนี่ยตีอย่างเงี้ยมันจริงๆตรงเนี้ยมันเหมือนมันหลอกเรานะแล้วมันก็ไม่ลงคราวนี้ถ้าเอาเริ่มใหม่เริ่มตีอย่างนี้ นี่นะครับ ผมว่าโอเคเลยแหละถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้เส้นแต่แต่ผมชอบทะลุ trend line นี้มากกว่านะ เส้นแนวนอนเนี่ย สิบห้าจุดสอง เนี่ยผมว่าน่าจะสวยกว่าแต่จริงๆถ้าเล่น day trade ตรงนี้ทะลุไปเนี่ยครับคุณตี day เนี่ยคุณก็เล่นได้แล้วแหละแต่ไปใช้ week นะครับดู day เนี่ย ทะลุเนี่ยก็ไปขึ้นไปอาจจะไปขายที่ สิบห้าจุดสอง นะครับก็ประมาณเจ็ดสิบตังค์แปดสิบตังค์ถ้าได้นะแต่ลองดูแต่ตอนนี้ดูผมจะกลับตัวลงนะครับ อืมระวังไว้ให้ดีหลุดนี่พวกนี้ก็ต้องมี cut loss นะครับมาดูกราฟกราฟที่ถามว่าสวยไหมตอนนี้โอเค เรารอเบรกตรงนี้ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าถ้าเรารู้ตัวนี้ใน day นะครับ สิบแปดจุดห้า ผมว่าสวยงามมากแต่ทรงตรงนี้ผมว่า ทรงดีนะ มีไม่กี่ตัวนะครับที่ทรงแบบโอเคอย่างเงี้ย ทรงใช้ได้แต่เพียงแต่ว่า อ่ามันติดตรงใน week อ่ะ ที่ผมบอกมันเกิดอ่า divergence เล็กๆนะครับตรงเนี้ยตรงนี้เหมือนก็ก็เกิดเหมือนกันอ่าไม่ไม่ไม่เกิดแล้วกันถือว่าแต่ตรงเนี้ยจุดต่ำมัน มัน มันไม่มันไม่ยกต่ำลงแต่จุดศูนย์มันค่อยๆดูเหมือนจะ อ่าย่อตัวลงมาจำไว้นะครับถ้าแนะนำอย่างนี้ ถ้าใน week เนี่ยวันใดมันหลุดตรงเนี้ยนะ สี่ห้าจุดสอง คุณไม่ต้องอยู่นะครับ คุณไปเลยนะครับสังเกตไหมตรงนี้เป็นแนวแนวรับหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งนะ ยังไงก็ต้องเอาให้อยู่นะครับถ้าอยากจะมีชีวิตรอดนะกราฟนะจำไว้เลยนะครับ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ คุณไม่ต้องถามอะไรโยนทิ้งไปเลย แล้ว volume มาพวกเนี้ยมันจะมีคนช่วยกันโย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 น ผมก็ไม่รู้นะ ว่าไอ้เวลา ที่มันหลุดเนี่ย มันจะเป็นคนที่โยนส่วนใหญ่มันนี่โยนเพราะอะไร แต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งอย่างพวกเราพวกผมเนี่ย ก็จะโยนเพราะทางเทคนิคมันเสีย นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าไอ้พวกกองทุนหรือฝรั่ง มันจะมันมันโยนหรือหรือรายรายย่อยโยนนะครับ สังเกตไหมเวลามันพวก break high break low เนี่ย volume มันจะมาผิดสังเกตเหมือนพร้อมใจกันนะ เออ มันอาจจะเป็นการหลอกก็ได้ก็ก็ไม่ได้เถียงว่ามันหลอกไหม แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเราเล่นทางเทคนิคมันหลุดแล้วก็ไป ก็โยนทิ้งก็ไม่ต้องเสียดาย มันอาจจะเด้งใส่หน้าก็ไม่เป็นไร ซื้อเสร็จแล้วร่วงเลยก็ก็ปกติ เราก็ต้องหาวิธี บริหารให้ดีนะครับ โอเค ลองดูแล้วกันอันนี้ ก็มีหลายตัว อย่างพวก SCB KBANK ก็ SCB อ่ะถ้าซื้อเพราะมันถูกนะครับ ไม่ได้ซื้อเพราะมันสวยนะ ต้องแยกให้ออกนะครับ หุ้นซื้อเพราะถูก กับหุ้นซื้อเพราะสวยอย่าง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  GULF เนี่ย ถ้าทะลุ สี่แปดสองห้า เนี่ย เจ็ดห้า เนี่ย จะสวยมาก อันนี้เราจะซื้อเพราะสวยนะครับ เพราะในในวีคยังดี แต่ที่เหลือบางตัวอย่าง True เนี่ย ก็ผมไม่รู้สิ บางคนไม่ชอบ แต่ผมผมชอบนะ หุ้นที่ดีคือหุ้นที่ที่เราเล่นเราได้ได้ตังค์ แค่นั้นเองนะ <laughs> ไม่ต้องไปคิดมากนะ มันจะเป็นหุ้น โอ้ พื้นฐานหุ้นผูกขาดไหมอะไรไม่ต้องนะครับ หุ้นปั่นก็ได้นะ ถ้าเราเล่นแล้วเราได้ตังค์ ก็เป็นแล้วอีกอย่างหนึ่งหุ้นพวกนั้นก็จะเป็นหุ้นที่เล่นบ่อยๆเราจะรู้นิสัยของมันนะครับ อืม ก็โอเคนะครับ ถ้าถ้า TRUE เนี่ยรวมได้นะ ผมว่าอนาคตมันจะต้อง ยิ่งใหญ่แน่ นะครับเพราะเขาเขาคงไปทางพวกฟินเทคซะมากกว่านะ ผมเดาอย่างนั้น นะครับ โอเค แค่นี้แล้วกัน ขอบคุณครับ